เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน
เนี่ยตั้งแต่
ของคนไทย
ไม่ช่วยคนเดียวงานมาตั้งหลาย ที่ไปตรงประมาณแบบ เรื่องไหนดีเลยไปไปบ้านข้างหน้า ประธานกองทุน
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
ไหนไหน
เดินตามรอยเบื้องพระยุคล
โอ้ยไอ้บ้าไอ้คน
บาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล
จับหัวเครื่องมัน อาหาร
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน